บอกชื่อนามสกุลเลย
ประสงค์จ้ะ
บอกชื่อนามสกุลเลย
คือแม่พิมพ์นามสกุลประสงค์จ้า
คุณแม่พิมพ์นามสกุลประสงค์ค่ะคุณแม่พิมพ์มีปัญหาสุขภาพปวดในช่องท้องค่ะ
จ้า
ไปหาหมอแล้วไม่หาโรคไม่เจอ
จ้าเป็นมาได้40 กว่าปีทรมาน
เป็นมา 40 กว่าปีแล้วค่ะ
40 กว่าปี
40 จะเข้า50
ค่ะ
ปีแล้วเจ้าค่ะ
40
ทนทุกข์ทรมานมาตลอด
แล้วที่บอกว่ามีวิญญาณบรรพบุรุษ
จ้า
จะมาอยู่ด้วยนี่ได้รับข้อมูลนี้จากทางไหน
ไอ้ แบบว่าอัน
มีคนดูหรือว่ารู้สึก
จ้ามีคนดูแล้วเขาก็ว่าให้รับ
มีคนดู
เอาบัดนี้รับ
เป็นคนทรงใช่ไหม
จ้า
เป็นคนทรงบอกให้รับเอา
จ้าบัดนี้รับแล้วก็บ่ได้ ตาม
รับขันมาด้วยรับผีมา
รับว่าสิเฮ็ดว่าสิแต่งก็เลยบ่เอา
ไปรับปากเขาว่าจะทำให้ผีบรรพบุรุษแต่
จะมาเป็น คนทรงให้ต่อ
ใช่ค่ะ
คือรับตระกูลของบรรพบุรุษมา
มีคนทรงทักว่ามีบรรพบุรุ
จ้า
แล้วก็ไปรับ
ษแล้วก็ให้รับมา
ปากเขาด้วยใช่ไหม
ไปรับปากเขาแต่ว่าไม่ได้ทำให้
จ้า
แล้วในเวลานี้ปวดท้องมาตลอด40 ปีเลยเหรอ
จ้า40
ท่านเทวดา มีคลอด
จ้า
เขาเรียกว่าอะไรวะมีแท้งในท้องใช่ไหม
จ้า
หนึ่งคน คนเดียวเปล่า
จ้า มาคนเดียวเลยคนละสอง
พ่อตาย กับหลุดหนึ่ง
เออ
หลุด
กับหลุดอีกหนึ่งคนเหรอ
ค่ะใช่ค่ะเอ้ยไม่ใช่หรอใช่ไหมใช่ค่ะข้อตายหนึ่งหลุดหนึ่งค่ะ
คลอดตายแสดงว่าคลอดออกมาแล้วเหรอ
คลอดออกมาแล้วค่ะแล้วก็ตาย
จ้า
แล้วก็ตายได้กี่วันแล้วตาย
จ้า บ่ได้พ่อบ้านโคดออกก็ตาย
คลอดแล้วตายเลย
อยู่ในท้อง
พอได้เห็นไปพูดง่ายได้ลืมตาดูโลกก็ตายเลย
บ่ได้ เออตายในท้องโคด
ตายในท้องแล้วก็คลอดออกมาเห็นว่าเป็นผู้ชายค่ะ
ก็หนึ่งแล้ว แล้วก็อีกหนึ่งก็คือ
อีกหนึ่งก็คือหลุด
หลุด
ค่ะเป็นสอง
ท่านเทวดามีเด็กสองคน ที่ตายโดย ไม่ได้เจตนาทั้งสองคนยังอยู่หรือเปล่า
ยังอยู่ท่านเอ๋ย ยังอยู่กันนั่นแหละ
ยังอยู่นี่ก็เป็นสาเหตุแห่งการปวดท้อง และมีวิญญาณบรรพบุรุษอยู่ด้วยยังอยู่หรือเปล่า
ยังอยู่ท่านเอ๋ยตามอยู่ด้วยเลยนั่นแหละหนาเราไปลั่นอะไรไว้ล่ะคราเขาตามตลอดแหละท่านเอ๋ย
ก็ไปรับปากเขาไว้ใช่ไหม
จ้า
อ้าวแล้วจะทำยังไงดีจะต้องให้ประกอบพิธีอะไรบ้าง
พร้อมจะตัดใช่ไหมท่าน
อยากจะให้อยู่หรืออยากจะให้ไปอยากให้ยุติ
อยากให้ยุติจ้ะ
อยากให้ยุติค่ะ
อยากให้ยุติเลยเพราะรับปากตอนไม่รู้ภาษาคนใช่ไหม
จ้า
เอาใบสีนั่นแหละท่านเอ๋ยมาขอขมาเลยต่อพระรัตนตรัยนั่นหนาใบสีมีธูปเทียนค่ะนำมาอย่างนั้นนั่นแหละเอ๋ยแต่เขานั้นต้องบวชส่งไปแหละท่าน60 วันนั่นแหละ
ที่ตกลงกับวิญญาณไว้บรรพบุรุษไว้ว่าจะให้มาอยู่ด้วยให้เปลี่ยนเป็นการขอขมาโดยเอาบายสีและบวชให้40 วันใช่ไหม
60 วัน
60 วัน
60 วัน ทำได้เปล่า
ได้จ้ะ
ทำได้รายการที่หนึ่งส่วนรายการที่สองเด็กสองคนนี้จะให้ไปเกิดหรือเปล่า
ไปจ้ะ
ให้ใช่ไหม
ให้ค่ะ
จ้ะ
อ้าวท่านเทวดาเด็กสองคนเอาอะไรบ้าง
เด็กสองคนน่ะท่านหนา เอาบุญให้นั่นแหละครับ30 วันนั่นแหละเอ่ย
30 วันได้หรือเปล่า
ได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
ได้ค่ะ
จะจัดเมื่อไหร่
บวชได้เมื่อไหร่คะ ภายในเดือนไหนคะ
เอาในมื้อนี้เลยจ้ะ
บวชเลยค่ะ
บวชวันนี้เลย
เริ่มเลยค่ะ
จ้ะ จ้ะ
เริ่มเลยค่ะ พรุ่งนี้วันที่1
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
พอรู้ไหมลูกที่ตายออกมา
คลอดออกมาเป็นชายค่ะ แต่หลุดไม่ทราบค่ะ
เอา
แต่ที่ตายอยู่ในท้องไม่ทราบ
ค่ะ
ที่ดูโลก
ชายกับหญิงแหละท่านเอ๋ย
หนึ่งชายหนึ่งหญิง
ใช่แล้วนั่นแหละหนา
ครับหลวงตา
อ้าว เขาจะให้เธอไปเกิดแล้วเธอจะกินอะไรบ้างเธอชื่ออะไร
หลวงตาผมชื่อเด็กชายทุ่งครับ
ทุ่งเหรอคะ
ครับ
เด็กชายทุ่งค่ะ ทุ่ง ทุ่งนาอย่างเงี้ยค่ะ
สู้
ทุ่ง ทุ่งนา
กุ้งนา
ค่ะ เด็กชายทุ่ง
ชายกุ้ง
ทุ่ง ทุ่งนาค่ะ ทุ่งนา
ทุ่งนาอ๋อ
ค่ะ ทุ่งทุ่งค่ะ
หูฉันเรียกง่ายๆแล้วหลวงตาจำไม่ได้เหรอเอาง่ายเลยอ่ะ
หูมันไม่ดีเว้ยเพราะว่ามันเครื่องมันสะท้อนไปสะท้อนมา แล้วเด็กหญิงชื่ออะไร
หญิงก็เหมือนกันน่ะชื่อนาก็นั่นน่ะก็ทุ่งนา
เด็ก
อ๋อทุ่งกนา
ทุ่งนาค่ะ
ครับ
น้องนา
เอาแบบง่ายๆแล้วนะเนี่ย
พี่ทุ่งน้องนา
ใช่
ตามนี้
รวมกันแล้วก็เป็นทุ่งนาแล้ว
อ๋อทุ่งนา โอเคกินอะไร
กินครับหลวงตา
ว่าไป
ข้าวเหนียวส้มตำกินน้ำตกค่ะหลวงตากินน้ำตกกิน
ส้มตำน้ำตกค่ะ
แกงเผ็ดแกงป่าแกงอ่อมเงี้ยหลวงตาหรือไม่ก็กินซุกี้ก็ได้หมูย่างก็ได้ครับหรือไม่ก็หมูกระทะครับ
อืม
น้ำหนมเซเว่นตามนี้เสื้อผ้า
เสื้อผ้าครับหลวงตา
ว่าไป
เอาชุดเสื้อยืดก็ได้ครับชุดเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายครับ
ค่ะ
รองเท้าครับ
เสื้อยืด
อ้าวได้แล้วเสื้อผ้าปล่อยสัตว์
ปล่อยครับหลวงตา
เอาอะไร
ปล่อยปลาไหล10 ตัวปลาหมอ10 ตัวพอแล้วครับ
ปลาไหล10ปลาหมอ10ค่ะ
สังฆทานกี่ชุด
2 ชุดครับ
ได้เปล่า
ได้จ้ะ
ได้ ทุ่งกันนาคนละชุด
ครับ
เรียบร้อยไปได้เขาบวชให้เลยพรุ่งนี้
ครับ
บ๊ายบาย
ไปแล้วเหรอครับ
ไปแล้วได้แล้วนี่
ครับหลวงตา ลาก่อนนะครับ
โชคดี
หลวงตาขอรถคนละคันไม่ได้เหรอคันใหญ่ๆหน่อยอ่ะ
ไปซื้อรถเด็กเล่นมา2 คัน ตามนี้
ครับ ครับ
บ๊ายบาย
ครับหลวงตาลาก่อนนะครับ ครับ
ต่อไป